สวัสดีครับผมพีทนะครับ วันนี้มีโอกาสพิเศษนะครับ จะพาชาว guitarthai นะครับ มาชมกับ Ibanez ซีรีส์ใหม่นะครับ เต็มไปหมดเลยครับกีตาร์เต็มไปหมดเลยทั้งหลังผมทั้งซ้ายทั้งขวารอบหน้ารอบหลังเต็มไปหมดนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฮงเซ้ง music นะครับ ซึ่ง เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Ibanez ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ทางฮงเซ้งเนี่ยได้เอากีตาร์ Ibanez ซีรีส์ใหม่ที่เปิดตัวในงาน NAMM เมื่อต้นปี 2019 นะครับ มาวางเรียงให้เราได้ พาทุกท่านไปชมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามันมีรุ่นอะไรและซีรีส์อะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันที่ซีรีส์แรกนะครับ อันนี้เป็นซีรีส์ที่ออกมาเรียกว่าเป็นซีรีส์ตัวท็อปของRG นะครับ คือ Prestige 5,000 ซีรีส์นะครับ ก็เขาใช้คำว่า Beyond the Best ก็คือเหนือไปกว่าดีที่สุดอีกนะครับ ก็อย่างสเปคเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็น body ก็จะเป็นทรง RG นะครับแล้วก็ body ข้างหลังเนี่ยเป็น African Mahogany นะครับ คอก็คือเป็น 5 ชิ้นนะครับ ทำญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือใส่สเปคที่เขาเรียกว่าเหมือนบูติกกีตาร์ใช้กันนะครับ อย่าง fingerboard เนี่ยเป็น Macassar Ebony นะครับ แล้วก็ปิกอัพในปีใหม่ๆของ Ibanez ปี 2019 เนี่ยเขาเริ่มมีการปรับมาใช้ปิกอัพที่ได้รับความนิยมนะครับ อย่างในตัวนี้เนี่ยใช้เป็น Fishman Fluence Humbucker นะครับ แล้วก็มีการใส่ Luminescent เรืองแสงได้ในที่มืดนะครับ ที่ตัว side dot นะครับ ลูกบิดก็เป็นล็อกสาย นะครับ สวยงามนะครับ ในซีรีส์ 5,000 เนี่ยครับก็มีทั้งตัวที่เป็น Fixed Bridge นะครับ แล้วก็เป็น Floyd Rose นะครับ อย่างในPrestige 5,000 Series อีกตัวหนึ่งเนี่ย สีสวยเลยเป็น Ash Top บน African Mahogany Body นะครับ แล้วก็ เป็น Floyd Rose นะครับ Fingerboard เป็น Bird Eye Maple หรูหราสวยงาม แล้วก็ ลืมบอกไปว่า fret เนี่ยเป็น Stainless ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าอัปเกรด RG Series เนี่ยเป็นสเปคที่ได้รับความนิยมที่มือกีตาร์อยากใช้กันในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นซีรีส์แรกนะครับ จริงๆในซีรีส์นี้ก็จะมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวคงมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ต่อมา นี่เลยครับ ต่อยอดความสำเร็จจากปีที่แล้วนะครับ Ibanez AC AZ นะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับของปี 2019 ก็คือ สเปคที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือเป็น Flame Maple S-Tech Wood Neck นะครับ ใช้เป็น Flame Maple Flame สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ Flame Maple Top ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจต้องรีบนะครับ น่าจะทำปีนี้ปีเดียวนะครับ แล้วก็พวกAZ รุ่นใหม่ๆที่เป็น Signature เดี๋ยวคาดว่าคงจะทยอยเข้ามานะครับ ของทั้ง Polyphia ของชอนนะครับ ตัวต่อมาก็เป็น Prestige นะครับ ตัวนี้เป็น 7 สาย นะครับ ก็อัปเกรดสเปคมาเหมือนกัน ดูจาก fingerboard นี่เป็น Macassar Ebony เหมือนกันนะครับ เรียกว่าเอาใจคอ 7 สายใน ที่ใครที่อยากได้ 7 สายแบบ High End Boutique นะครับ ก็ เลยสีสวยงาม เป็นออกน้ำเงิน metallic หน่อยนะครับครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นเหมือนตัว Ibanez RG ใน Genesis Series นะครับ เหมือนเป็น เอา RG Series RG 550 นะครับ ที่เคย เปลี่ยนปฏิวัติวงการกีตาร์ในยุค 80 ปลายๆนะครับ กลับมา reissue ออกมาใหม่นะครับ ในเวอร์ชันที่เหมือนมีการพัฒนาสเปคนะครับอย่างที่ปีที่แล้วออกมาแล้ว 2-3 สีนะครับ ปีนี้ก็ออกเพิ่มอีกสีหนึ่งนะครับ สวยงาม ครับ ต่อมานะครับเป็นRG Premium Series 2019 นะครับ เรียกว่าเป็น Premium แต่ว่าสเปคเนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับ ก็ body เนี่ยเป็น African Mahogany นะครับ แล้วให้ดูข้างหลังสวยเลยครับ คอเป็น 11 ชิ้นนะครับ เป็น 1,900 1,900 Walnut Maple แล้วก็มี Purple Heart อยู่ตรงกลางนะครับ คอแบบ สวยหรูมากนะครับ fingerboard เป็น Macassar Ebony นะครับ มี Flame Maple Top นะครับ Pickup เป็น DiMarzio เรียกแล้วก็ ลูกบิดล็อกสายด้วย นะครับ เรียกว่า จัดสเปคเต็มมาก ๆ แต่ว่ายังอยู่ใน range ของ Premium อยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นIron Rebel 7 สายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในปีนี้คือสังเกตว่า ไม้ที่ใช้เนี่ยจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีความสวยงามของลายไม้นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเป็น Ash Body นะครับ แล้วก็ 7 สาย Macassar Ebony Fingerboard เหมือนกันนะครับ ต่อยอดความสำเร็จจาก Iron Rebel ที่ชาว Metal ชอบกันนะครับ ตอนนี้ปีนี้ก็คือชาว Metal ก็จะได้ลุคที่แตกต่างออกไปนะครับ คือ Metal ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกีตาร์สีดำอีกต่อไปนะครับครับ ทีนี้ในปีนี้นะครับ Ibanez มีการเปิดตัวซีรีส์ใหม่นะครับ ชื่อว่าซีรีส์ Axiom Label นะครับ ก็ เป็นการต่อยอดจาก Iron Rebel นะครับ ก็มาเพิ่ม สิ่งที่เขามองว่ามือกีตาร์ในยุคปัจจุบันอยากใช้นะครับ เป็นเทรนด์ของปัจจุบันรวมถึงเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆของ Ibanez เข้าไปนะครับ เช่น เราจะสังเกตว่าสีเสือหน้าตาเนี่ยจะดูแบบเป็นเมทัลแบบที่มีความสวยงามนะครับ เป็นศิลปะเป็นสีสดใสสว่างมากขึ้นนะครับ มีความดูเป็นแบบอวกาศหน่อยๆนะครับ ในส่วนของ Pick Up เนี่ยก็ขยับมาใช้ทั้ง Bare Knuckle อย่างตัวนี้เป็น Bare Knuckle นะครับ หรือข้างหลังเนี่ย7สายเป็น Multi Scale Pick Up เป็นFishman นะครับ ในซีรีส์ของ Axiom Label เนี่ยนอกจาก เรื่องหน้าตาเรื่อง Pick Up ที่มีการพัฒนาขึ้นแล้วเนี่ย ยังมีจุดเด่นอีกครับ คือตัว fret เนี่ยเขาจะใช้เรียกว่าเป็น Sub Zero Treatment นะครับ ก็คือจะเอา fret ที่เป็นนิกเกิลนี่แหละ เอาไปอบด้วยความร้อน แล้วก็เปลี่ยนอุณหภูมิเย็นเป็นอุณหภูมิเย็นติดลบหลายร้อยองศาทันทีนะครับทำให้มีการจัดตัวของโมเลกุลของเนื้อเหล็กนะครับทำให้ fret เนี่ยเนื้อเหล็กมีความแข็งแรงมากขึ้นทนทานมากขึ้น แต่ว่ายังให้คุณสมบัติเสียงใกล้เคียงกับ fret แบบเดิมนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีการใส่ Luminescent ที่ตัว side dot แล้วก็ตัวโลโก้ด้วยนะครับ เรียกว่าเรืองแสงถ้าไฟปิดเมื่อไหร่ปุ๊บหัวกีตาร์จะเด่นกว่านักร้องทันทีบนเวทีนะครับ ในซีรีส์นี้ก็จะมีหลาย ๆ รุ่นนะครับ บางตัวเราเดี๋ยวคงได้มีรีวิวให้ดูกันนะครับ มีทั้ง 6 สาย 7 สายนะครับ คอดำคอขาวมีปาด body หลาย layer ด้วยนะครับ อันนี้ก็ เรียกว่าเป็นกีตาร์ที่ดูทันสมัยดูเข้ากับยุคสมัยมาก แล้วก็สวยมาก ๆ เลยนะครับ ครับผมในส่วนของซีรีส์ของ Ion Label นะครับก็มีเปิดตัวใหม่มาหลายตัวนะครับ อย่างตัวนี้เรามีอยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือตัวทางนี้นะครับเป็น RGA แล้วตัวนี้ก็เป็น RGA เหมือนกัน ส่วนข้างหลังเรามี FR อีกตัวหนึ่งเป็นทรง body อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสีสันก็มีการ อัปเดตตามเทรนด์ในยุคปัจจุบันขึ้นมานะครับ แล้วก็ ที่เพิ่มมาก็คืออย่าง fingerboard ที่เป็น คอดำที่เราเรียกกันนะครับ ก็จะเป็น Macassar Ebony กันหมดแล้วนะครับ ซึ่ง Macassar Ebony เนี่ยปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะเจอในกีตาร์พวก custom shop high end นะครับที่ราคาค่อนข้างสูง ปัจจุบันก็คือ Ibanez เนี่ย เอาอะไรที่อยู่ใน กีตาร์พวกบูติกเนี่ยสเปคพวกนั้นเนี่ยเอามาใส่ในกีตาร์ในราคาที่จับต้องได้แล้วนะครับ ครับผมและอย่างตัวนี้นะครับ อย่างที่เราเคยรีวิวกันไปก็จะมีตัว RG ที่เป็น Exotic Wood นะครับ อย่างตัวนี้สวยงามเลย สังเกตตัว body นะครับเป็นลายตรงแนวเหมือนทางม้าลายเลยนะครับ คือตัว top เนี่ยเป็นตัว Zebra Wood นะครับ แล้วสังเกตว่าตามสไตล์ที่เป็น Exotic เนี่ย โทนกับ volume knob ก็จะเป็นไม้ด้วย แล้วก็มีการเดิน binding รอบตัวสวยมาก ๆ เลยนะครับแล้วก็ปีนี้ Ibanez ออกซีรีส์ใหม่นะครับ เป็น Artcore Vibrante นะครับ เป็น Semi Hollow Body นะครับ ก็ที่เด่นก็คือมี Bigsby ติดมานะครับที่คือเราเลือกได้ทั้งแบบมี Bigsby แล้วก็เป็นตัว Hardtail Bridge นะครับเป็นนะครับ แล้วก็คือมันเป็น semi hollow ที่เล่นได้กว้างนะครับ ก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่แจ๊สนะครับ จะร็อกจะป๊อปจะบลูส์จะแจ๊สก็ได้นะครับ ก็ มีออกมาหลายสีนะครับ อย่างตัวนี้สีสวยเลยสีส้มนะครับ แล้วก็มี ฟ้าชมพูเป็นออกพาสเทลหน่อยนะครับ ก็เลือกได้ว่าจะได้ Bigsby หรือเป็น Fixed Bridge นะครับ แล้วก็ ราคานี้คือแบบจับต้องได้มากๆนะครับ แล้วก็เอาใจคอ ชาวกีตาร์ที่เป็นเหมือน Hollow Body นะครับ ปีที่แล้วเนี่ย Ibanez ก็ออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ Artcore Vintage นะครับ คือเหมือนกับว่าทาง Ibanez ทำ relic มาประมาณหนึ่งนะครับ สังเกตว่า body เนี่ยก็จะดู age มาเลยนะครับ Bridge Bird อะไรเงี้ยดูเป็น age หมดเลยนะครับ ซึ่งปีที่แล้วจะเป็น body เป็นทรง AS นะครับ ปีนี้ Ibanez ออกใหม่ก็คือเป็น body ทรง AF นะครับ นี่เรียกว่าสวยงาม นะครับ ดูเก่าแต่ว่า knob นี่มี grip แบบใหม่นะครับ ไม่ลื่น นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวนะครับ คือ Artcore ตัว Expressionist Series ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีใหม่ของปีนี้ดูสวยงามหรูหรามากเลยนะครับ เป็น Sunburst นี่อันนี้ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของสำหรับเบสในปีนี้เลยนะครับ คือAFR Series นะครับหรือ Affirma Bass นะครับซึ่งเคยออกมาในยุค 90 แล้วก็เรียกว่าได้สร้างตำนานเอาไว้ ตอนนี้ก็กลับมาใหม่แล้วนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยก็คือปิกอัพเนี่ยเป็น Bartolini นะครับแล้วก็มี piezo ผสมอยู่ด้วย สามารถใช้ piezo สร้างเสียงเหมือนเป็นอะคูสติกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ จากดีไซน์โฉบเฉี่ยวเนี่ยมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาจะมีร่องอยู่ตรงนี้ครับ เอาไว้พักนิ้วโป้งนะครับ เวลาเล่นได้เลยนะครับครับทีนี้เรามาดูกีตาร์โปร่งกันบ้างนะครับ ตัวนี้นี่แบบเป็นไฮไลท์โดดเด่น ตั้งแต่ผมเดินเข้าห้องมาเห็นตัวนี้นี่แบบ แจ๋วไปเลยนะครับ ก็เป็น AEWC Series นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น Comfort Body น่าจะเป็น Shape Body ของทาง Ibanez เองนะครับ แล้วก็ จุดเด่นๆก็คือ 1 เราจะเห็นว่า Flame Maple ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีตัว Arm Contour ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเขาจะปาด contour เอาไว้นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะได้เหมือนสบายแขนที่พาดลงมานะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นยังมีการปาด ตัว neck heel ตรงนี้ด้วยนะครับทำให้เราล้วงเข้ามาเล่นได้ง่ายนะครับ สวยงามนะครับ มีมากับตัว ระบบ Pick Up ของ Ibanez ที่ทำร่วมกับ Fishman เองนะครับ แล้วก็ ใน ตัวซีรีส์นี้นะครับ ก็จะมีทางที่เป็นสายเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นสายไนลอนด้วยนะครับ มาที่ 2 ตัวรุ่นใหม่นะครับ ในราคาที่เหมือนตัวทางในมือซ้ายของผมนะครับ ทางขวาท่านผู้ชมนะครับ ก็ เป็นGO นะครับ7สายนะครับ ในราคาที่จับต้องได้มากๆนะครับ ใครอยากจะฝึกเล่น 7 สายหรือเริ่มเล่นเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลย ส่วนทางขวามือผมนะครับก็ ไมโครนะครับ เป็น PGM Micro สีใหม่นะครับสวยงามอลังการ ก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ซีรีส์หนึ่งที่ Ibanez เปิดตัวในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือจะมี pick Ibanez Kaleido นะครับ ซึ่งสังเกตว่าสีสวยงามมากนะครับ เป็น pick สีใสนะครับ ซึ่ง วัสดุเนี่ยทำมาจาก โคโพลิเมอร์ที่เรียกว่า Tritan นะครับของบริษัท Eastman ซึ่งเขาพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อเป็นวัสดุที่ มีคุณสมบัติอยู่ระหว่างแก้วกับพลาสติกครับ คือแข็งแรงทนทาน มีความยืดหยุ่น ทนต่อรอยขีดข่วน ทนต่อการสึกหรอนะครับ ทนแรงกระแทกได้ แต่มีน้ำหนักเบานะครับ ก็ปกติเราจะเจอวัสดุพวกนี้อยู่ในพวกแบบเครื่องครัว เช่นโหลที่ใช้กับเครื่องปั่นน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็Tupperware นะครับ ทาง Ibanez เนี่ยมองเห็นว่าวัสดุตัว Tritan เนี่ยมี คุณสมบัติที่น่าจะเอามาทำ pick ได้ เขาก็เลยเอามาลองทำเป็น pick Kaleido ดูนะครับ ข้อดีก็คือ Tritan เนี่ยมันใสครับ แต่ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็เลยสามารถทำสี สวยงามได้นะครับ พอได้ Kaleido มาปุ๊บเขาก็เลยมีความคิดอยากจะทำ pick ที่เรียกว่าเป็น Players Player Pick นะครับ pick นะครับคอนเซปต์เดียวกับ Ibanez AZ เลยก็เลยเอา วัสดุไททันเนี่ยไปพูดคุยกับศิลปินของทาง Jam Track Central นะครับแล้วก็ ทดลองกันมากมายว่าหนาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม shape ไหนถึงจะเหมาะสมจนสุดท้ายได้มาเป็น JTC Pick ขึ้นมานะครับใช้วัสดุเดียวกับตัว Ibanez Kaleido นะครับสังเกตว่า มันใสนะครับมันใส มันหนา นะครับ แต่มีการปาดขอบทั้งสองฝั่งเพื่อให้จุดที่สัมผัสกับสายเนี่ยบาง นะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ย ก็ได้เป็น shape นี้ออกมานะครับ หนาใส จุดสัมผัสบางลื่นแล้วก็ทนทานนะครับแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งของตัว JTC Pick นะครับเขาบอกว่า มือกีตาร์สมัยใหม่ชอบเล่น Hybrid Picking ถูกไหมครับเวลา ถ้าใช้ pick ธรรมดาดีดสายแล้วเอานิ้วกลางหรือนิ้วนางเกี่ยวสายด้วยเล็บเนี่ยมันจะให้เสียงที่แตกต่างกัน แต่พอเป็น JTC Pick หรือ pick ที่ใช้วัสดุเป็นไททันเนี่ยมันจะให้เสียงที่ใกล้เคียงกับเล็บมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็น pick ซีรีส์ใหม่ ที่ Ibanez ทำมาในปีนี้แล้วก็ คุณสมบัติพิเศษแบบนี้แต่ราคาใกล้เคียงกับ pick ทั่วไปนะครับ ครับผมก็เรียกว่าน่าจะตื่นตาตื่นใจกันนะครับคือถ้าถามผมเองเนี่ยผมแบบเหมือนได้เดินเล่นอยู่ในสวนสนุกเลยครับตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆเดี๋ยวหลายๆรุ่นที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราคงได้เอาไปรีวิวกันนะครับแล้วก็รอดูกันในเกียร์ทอก็ได้นะครับว่าจะเอาตัวไหนไปรีวิวกันบ้างนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณฮงเซ้ง music มากๆนะครับที่ให้โอกาสดีๆกับทาง guitarthai นะครับแล้วเดี๋ยวรอดูกันเทปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ